Direk Podcast Politics of Everyday Life เพราะการเมืองอยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Direk Podcast ใน อี พี ที่ สิบเก้า ของ Podcast ของศูนย์วิจัยดิเรกชัยนาม คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ในช่วงต้นปีของทุกปีหลายคนอาจจะวุ่นๆกับเรื่องของการรวบรวมเอกสารเพื่อเตรียมในการยื่นเสียภาษีให้กับรัฐนะครับ นำมาสู่การตั้งประเด็นคำถามที่สำคัญว่าการเสียภาษีเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นหรือไม่ รัฐสามารถนำเงินภาษีที่เราจ่ายไปเนี่ยไปใช้จ่ายเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร แล้วก็รูปแบบของการจัดเก็บภาษีในต่างประเทศที่น่าสนใจมีแบบใดบ้างนะครับและการกระจายอำนาจทางการคลังไปยังท้องถิ่นเนี่ยสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหน Direk Podcast ใน อี พี นี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาสนทนากับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศิกานต์ อิสสระชัยยศ อาจารย์ประจำสาขาบริหารรัฐกิจคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในตอนภาษี ความจำเป็นของรัฐ หรือภาระของประชาชน ผมขอเริ่มที่ประเด็นกว้างๆก่อนนะครับอาจารย์ว่าภาษีคืออะไรครับและทำไมเราถึงต้องเสียภาษีให้กับรัฐครับ
ภาษีก็คือเงินที่รัฐเนี่ยบังคับจัดเก็บจากประชาชนนะคะ ก็ทุกคนก็ต้องจ่ายภาษีแหละพูดง่ายๆเนาะเป็นหน้าที่ส่วนหนึ่งแล้วก็ ภาษีเนี่ยเป็นรายได้หลักของรัฐเลยนะคะ ทีนี้เนี่ย ปกติเนี่ยตามรัฐธรรมนูญเนาะทุกฉบับเนี่ยก็จะมีการระบุหรือว่ากำหนดหน้าที่ของประชาชนเอาไว้แล้วก็หนึ่งในหน้าที่นั้นเนี่ยก็คือหน้าที่ที่เราจะต้องเสียภาษีนะคะในทางตรงข้ามเนี่ย นอกเหนือจากการกำหนดหน้าที่ในเรื่องของการเสียภาษีของประชาชนแล้วเนี่ยในกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีเรื่องของการกำหนดหน้าที่ของรัฐเช่นเดียวกันเช่นหน้าที่พื้นฐานของรัฐเช่นการรักษาความปลอดภัยในเรื่องของการจัดบริการทางด้านสาธารณสุขขั้นพื้นฐานเรื่องของ การจัด สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมต่างๆนานาทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นหน้าที่ของรัฐ ถูกไหมคะแล้วถามว่ารัฐต้องเอาเงินมาจากไหนล่ะก็ต้องเงินจากภาษีเนี่ยแหละนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องเสียภาษีทำไมประชาชนต้องเสียภาษีให้กับรัฐ ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาประชาชนบางกลุ่มก็ออกมาเรียกร้องถึงการใช้เงินภาษีจากประชาชนไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งมีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย นำมาสู่การตั้งประเด็นเรื่องของความคุ้มค่าของการใช้ภาษีเพื่อจัดการสินค้าและบริการสาธารณะให้กับประชาชน ทีนี้ในฐานะของประชาชนครับอาจารย์เราสามารถเรียกร้องอะไรจากรัฐได้บ้าง หรือเราสามารถหยุดการกระทำอย่างไรของรัฐได้บ้างนะครับ ในเรื่องของการนำเอาภาษีของเราไปใช้ครับ
จ่ายไปแล้วคุ้มค่าไหม เอ่อแล้วถ้าประชาชนคิดว่าไม่คุ้มค่าเรียกร้องได้ไหมประมาณนั้นใช่ไหมคะอาจารย์แบ่งเป็นสองประเด็นก่อนเนาะคือประเด็นเรื่องความคุ้มค่าเนาะถ้าพูดถึงประเด็นเรื่องความคุ้มค่าประเด็นเนี้ยตอบยาก เหตุผลที่ตอบยากเพราะว่า ถ้าจะมองภาษีเป็นสามแง่มุมนะคะ แง่มุมแรกเนี่ยในเชิงของของกฎหมายเนี่ยมันคือเรื่องของอำนาจรัฐในการบังคับจัดเก็บ เพราะเรามีกฎหมายอยู่ว่าประชาชนต้องต้องต้องเสียภาษีถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือคือบังคับโดยกฎหมาย แล้วก็ในขณะเดียวกันกฎหมายเนี่ยไม่ได้มีการ พูดถึงสิทธิของประชาชนอย่างอย่างชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรม นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการ เสียภาษีแล้วคุ้มค่าไหมเนี่ยส่วนนี้อาจจะวัดลำบากหน่อย ในแง่มุมของกฎหมายนะ ถ้าเป็นในแง่มุมของเศรษฐศาสตร์ ถามว่าคุ้มค่าไหมเนี่ยอาจารย์มองว่า ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าการเสียภาษีไม่เหมือนกับการเสีย ค่าบริการ ไม่เหมือนกับการเสียค่าธรรมเนียม ค่าบริการเช่นอะไร เช่นเราได้ไฟฟ้า เราใช้น้ำประปาที่รัฐเป็นคนจัดให้ เราต้องเสียค่าบริการ ถูกไหมคะ อันนี้เราคือสามารถ คาดหวังคาดคะเนผลประโยชน์ที่จะได้กลับมา เนาะได้ แล้วก็ถ้าเป็นในกรณีของค่าธรรมเนียมอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นลักษณะของการขออนุญาตรัฐในการทำกิจกรรมบางอย่าง เช่น ขับขี่รถยนต์อย่างเงี้ยค่ะ ต้องเสียค่าธรรมเนียม เรื่องของการ เสียค่าธรรมเนียมในการขอเอกสารราชการต่างๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนั้นก็คือเป็นประโยชน์ที่เราสามารถคาดคะเนคาดหวังได้เช่นเดียวกัน แต่การเสียภาษีเนี่ย เป็นอะไรที่เราไม่สามารถ คาดหวังคาดคะเนถึงผลประโยชน์ได้ พูดง่ายๆรัฐเนี่ยเอาเงินภาษีไปจัดสินค้าและบริการสาธารณะให้กับประชาชน ซึ่งคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าเนี่ย ขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคล นะคะ ขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคล บริการบางอย่างของรัฐ อาจจะ ถูกใจ อาจจะคนที่ได้รับไปอาจจะมีความรู้สึกว่าเออใช่เลยเนี่ยฉันอยากได้อันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคืออาจจะเป็นความคุ้มค่าของเขา ซึ่งความคุ้มค่าในในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็วัดได้หลายรูปแบบ รูปแบบหนึ่งก็คือความพึงพอใจเนาะในเรื่องของ utility satisfactory นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนนี้เนี่ย ความคุ้มค่าในเชิงเศรษฐศาสตร์อาจจะ คุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าขึ้นอยู่กับปัจเจกคน ขึ้นอยู่กับแต่ละคน แต่ละคนไม่เหมือนกันต่างกันนะคะ ถ้าเป็นในทางรัฐศาสตร์เนี่ยอาจารย์มองว่าความคุ้มค่าก็วัดยากอีกแหละ ถูกไหม เราจะวัดยังไงกับความคุ้มค่า แต่ถามว่าทางรัฐศาสตร์เนี่ยมันก็จะเข้าคำถามอีกข้อหนึ่งของเราก็คือว่าเฮ้ยแล้วถ้าสมมุติเรามีความรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่า เราเรียกร้องอะไรได้ไหม เราเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมนะคะ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย ก็เป็นไปตาม โครงสร้างกระบวนการทางการเมืองแหละ พูดง่ายๆว่าเช่นผ่านการเลือกตั้ง เเราก็ต้องเลือกเลือกคนที่เขา เสนอนโยบายที่ถูกใจเรา เพราะว่านั่นคือการที่เขาเอาเงินภาษีของเราเนี่ยไปใช้ในการทำนโยบายนั้นๆ เพื่อให้มันตอบสนองต่อความต้องการของเรา หรืออาจจะเป็นในรูปแบบของการเรียกร้อง petition ต่างๆ การรวมกลุ่มกันเพื่อเอ่อ ลงชื่อต่อต้านคัดค้านกรณีบางอย่างในการที่รัฐจะทำหรือไม่ทำกิจกรรมบางอย่าง แต่สำเร็จหรือไม่สำเร็จนั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง นะคะทำได้ค่ะ เพียงแต่ว่าไม่ได้การันตีว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แม้กระทั่งการเลือกตั้งก็เหอะ บางทีเนี่ยนโยบายที่ ผู้ที่เราถูกใจอ่ะ ก็ไม่ได้ถูกใจเราซะทุกนโยบายถูกไหม
มีความเป็นไปได้ไหมครับที่รัฐจะปรับรูปแบบของการจัดเก็บภาษีหรือการใช้ภาษีเนี่ยให้สอดคล้องกับกิจกรรมหรือความต้องการของแต่ละพื้นที่ เพื่อเป็นการกระจายการลงทุนและการเติบโตของเมืองหรือชุมชนออกไปยังพื้นที่อื่นๆครับอาจารย์
ถ้าในไทยนะคะ ในไทยตอนนี้การจัดเก็บภาษีให้ คัสตอมไมซ์กับ พื้นที่ถามว่าทำได้ไหมยังทำไม่ได้นะคะ เหตุผลเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของการกระจายอำนาจ โดยเฉพาะเรื่องของการกระจายอำนาจทางการคลัง ในด้านของรายได้หรือรายรับนะคะ ประเทศไทยเนี่ยด้านการกระจายอำนาจทางการคลังในด้านของรายได้เนี่ยเรายังไม่ไม่ไม่ได้สมบูรณ์แบบเนาะไม่ได้ไปถึงแบบขั้นสุด ก็คือพูดง่ายๆว่าการกำหนด แหล่งรายได้กับการกำหนดในเรื่องของอัตราการจัดเก็บภาษีเนี่ยยังคงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลกลาง ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่สามารถกำหนดได้อะเช่นชลบุรีอยากจะพัฒนาพื้นที่เยอะเพราะฉะนั้นกำหนดแหล่งภาษีขึ้นมาใหม่หรือกำหนดอัตราภาษีขึ้นมาเฉพาะของชลบุรีในขณะที่กรุงเทพอาจจะเป็นอีกอัตราหนึ่งในขณะที่ ปทุมธานีอาจจะเป็นอีกอัตราหนึ่งซึ่งส่วนนี้ยังทำไม่ได้แม้กระทั่งเอาง่ายๆเลยค่ะภาษีของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นรายได้หลักขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย รัฐบาลกลางก็เป็นคนกำหนดอัตราเช่นเดียวกันคือท้องถิ่นไม่สามารถทำได้ในส่วนนี้นะคะอันนี้คือเอ่อ ยังเป็นข้อจำกัดอยู่แต่ถ้าในต่างประเทศในประเทศที่กระจายอำนาจสมบูรณ์แล้วเนี่ย เอ่ออย่างเช่นสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยแต่ละมลรัฐแต่ละท้องถิ่นเขาสามารถกำหนดแหล่งรายได้ของตัวเองได้และกำหนดอัตราภาษีของตัวเองได้ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในเรื่องของการจัดบริการสาธารณะการพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆให้เหมาะสมกับพื้นที่ของเขา
แล้วอย่างกรณีที่รัฐทุ่มเงินภาษีหรือว่าเงินอุดหนุนต่างๆเนี่ยครับเพื่อสนับสนุนการเติบโตของเมืองเพียงบางเมืองหรือกิจกรรมบางกิจกรรมในกรณีแบบนี้เนี่ยจะนับว่าเป็นการใช้ภาษีอย่างคุ้มค่าได้หรือไม่ครับ
กรณีนี้อาจารย์มองว่ามันไม่ใช่ มันไม่เชิงใช่ประเด็นของความคุ้มค่าซะทีเดียว แต่มันเป็นประเด็นในเรื่องของความเป็นธรรม ในเรื่องของการจัดสรร หรือการกระจายทรัพยากร มากกว่า นะคะ ก็คืองบประมาณนั่นแหละพูดง่ายๆนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยการจัดสรรทรัพยากรหรือการกระจายทรัพยากรเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ต้องเอ่อมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะอย่างที่เราทราบกันปัจจัยสำคัญสำคัญเช่นมันต้องเป็นไปในเรื่องของตามแผนพัฒนาของชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามนโยบายชาติยุทธศาสตร์ชาติต่างๆนานาเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ว่า รัฐเองเนี่ยอาจจะมองเห็น โอกาส ว่าเอ้ยเอาไปลงพัฒนาตรงนี้มันจะสามารถต่อยอดทำอย่างอื่นไปได้ ก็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 เป็นการตัดสินใจของรัฐเนาะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการจัดสรรทรัพยากรเนี่ยมันก็อาจจะมีปัจจัยอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแผนได้อีกเช่นเรื่องอะไรเอ่ออย่างการจัดสรรทรัพยากรเนี่ย บางทีเขาก็ใช้สูตรในการคำนวณเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับประชากร ด้วยของที่นั่นนะคะว่าประชากรมากน้อยแค่ไหนคุณจะได้งบประมาณไปเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่หลายๆท่านน่าจะรู้กันก็คือเรื่องของอิทธิพลทางการเมือง ทำไมบางจังหวัดถึงได้งบประมาณมากกว่าบางจังหวัดเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็น อะไรที่ เหนือ มากไปกว่าเรื่องของแผนนะคะ นะคะก็ก็ก็แต่แต่แต่ในความรู้สึกส่วนตัวของอาจารย์อาจารย์มองว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยมันควรจะมองในแง่ของเอ่อการกระจายทรัพยากรให้ให้เหมาะสมเนาะแล้วก็ดูในเรื่องของเอ่อ ภูมิศาสตร์ของตรงนั้นว่าทำอะไรได้บ้างแล้วก็มีการจัดสรรงบประมาณไปให้ได้อย่างเหมาะสมตามแผนพัฒนาของชาติอะค่ะนะคะ ออพอพูดถึงประเด็นนี้นึกถึงอีกประเด็นหนึ่งขึ้นมา ก็คือ ในเรื่องของการใช้ภาษีอะค่ะในการพัฒนาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยอย่างกรณีของต่างประเทศเนี่ยมันก็มีเคสในเรื่องของการ ใช้ภาษีเพื่อ พัฒนากิจกรรมบางอย่าง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไปจัดเก็บภาษีมากขึ้นนะ แต่การใช้ภาษีเป็นเครื่องมือเนี่ยมันมีมันมีได้สองแง่มุมหนึ่งคือจัดเก็บรายได้กับอีกอันหนึ่งงดการจัดเก็บรายได้เพื่อให้เกิดกิจกรรมอันนั้นมากขึ้น อย่างยกตัวอย่าง อันหนึ่งเลยนะคะง่ายๆเลยก็คือเรื่องของการพัฒนาตลาด พันธบัตร ของท้องถิ่นของประเทศสหรัฐอเมริกา ที่เราเรียกว่า Municipal Bond Market ซึ่งตัวนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการให้ตลาดนี้มีการเจริญเติบโต สิ่งที่เขาทำก็คือรัฐบาลกลางหรือ Federal Government เนี่ยก็เลยประกาศงดในเรื่องของการจัดเก็บภาษีจากรายได้ที่มาจากพันธบัตร ทำให้ตลาดเนี้ยทำให้มันมันน่าสนใจไงกับนักลงทุน เพราะว่า นักลงทุนเนี่ยก็ฉันซื้อก็ไม่ต้องจ่ายภาษีในส่วนนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ต้องจ่ายในระดับภาษีในระดับมลรัฐหรือท้องถิ่นนะ บางที่ก็มีเก็บเหมือนกัน แต่อย่างน้อยเนี่ย federal tax เนี่ยคุณก็ไม่ต้องจ่ายละ มันก็เลยทำให้ตลาดอะเติบโตขึ้นรวดเร็ว นะคะ อันนี้ก็เป็นการใช้ภาษีเป็นเครื่องมือในเรื่องของการพัฒนากิจกรรมบางอย่างทำได้เช่นเดียวกัน แต่เป็นการงดจัดเก็บ เป็นการที่รัฐเองเนี่ย ยอมเสียรายได้ของตัวเอง เพื่อการพัฒนากิจกรรมนั้นๆ
แล้วอย่างในต่างประเทศมีการจัดเก็บภาษีหรือการบริหารจัดการการได้มาซึ่งเงินภาษีรูปแบบใหม่ๆที่น่าสนใจไหมครับ อย่างในกรณีของญี่ปุ่นครับ เท่าที่ผมอ่านเจอเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า Hometown Tax ก็คือเป็นการให้ผู้เสียภาษีสามารถเลือกต้นทางของการที่เราจะให้เม็ดเงินภาษีที่เราจ่ายไปเนี่ยไปลงในพื้นที่ไหน แล้วผู้เสียภาษีจะได้รับสิ่งตอบแทนก็คือเป็นของดีประจำจังหวัดหรือว่าเป็นของดีประจำพื้นที่นั้นส่งกลับมาให้ให้ที่บ้านผู้เสียภาษีครับ
จริงๆ อันนี้ก็น่าสนใจเนาะแต่ว่าอาจจะต้องไปดูเหตุผลเบื้องหลังของนโยบายของเขาว่าทำไมเขาถึง จัดทำนโยบายนี้ขึ้นมา เดาว่าเป็นเรื่องน่าจะเป็นเรื่องของการกระจายรายได้ให้กับท้องถิ่นที่แบบอาจจะอยู่ห่างไกล แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นคือคือญี่ปุ่นเนี่ยมีปัญหาเรื่องของ aging society เนาะประชากรคนแก่ เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นฉันเข้าใจว่าในบางจังหวัดหรือบางพื้นที่อ่ะคือคนทำงานไม่มี เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าไม่มีคนเสียภาษี ในพื้นที่เท่าไหร่นะ ก็เลยใช้วิธีนี้แล้วก็ใช้แรงจูงใจในเรื่องของการ ให้สิ่งของจากท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยเป็นผลเป็นเป็นเป็นการตอบแทน ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะ ถ้าถามอาจารย์เหรอเรื่องของมีการจัดเก็บภาษีอะไร ขอตอบในในในแง่ของภาพรวมแล้วกันนะคะ อาจจะไม่ได้แบบ specific ว่าเป็นประเทศไหนหรืออะไรยังไง ปัจจุบันภาษีที่เราพูดกันเยอะในปัจจุบันเนี่ย น่าจะเป็นสองตัวนี้หลักๆหนึ่งก็คือภาษี พวกเราน่าจะเคยได้ยินกันภาษีในเรื่องของ Digital Asset Tax ก็คือเป็นภาษีสินทรัพย์ดิจิทัล เช่น Cryptocurrency พวกเนี้ยพวกโทเค็นต่างๆ อะไรพวกเนี้ยซึ่งจริงๆ ตอนนี้เนี่ยรัฐ หลายที่เลยหลายประเทศเลยก็คือเอ่อมองเห็นลู่ทางเนาะในเรื่องของการจัดเก็บภาษีประเภทนี้ ไทยเองก็มองอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ฟันธงออกมาว่าจะจัดเก็บในรูปแบบไหนอะไรยังไงนะคะ หลักๆเลยเนี่ยมองว่าเป็นเป็นการปรับตัวของภาครัฐให้มันเหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงของของเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งภาษีตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็จะเก็บมาจากกำไรก็คือ capital gain เนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บมาจาก รายได้ที่มาจากการถือครองทรัพย์สินอย่างเช่น เสมือนกับว่าอย่างเช่นเราไปถือหุ้นนะคะแล้วเขาจ่ายปันผลอย่างเงี้ยเราก็จะต้องโดนเก็บภาษีส่วนเนี้ยนะก็อันเนี้ยจะเป็นเรื่องของ Digital Asset Tax ซึ่งหลายๆประเทศอ่ะมีหลายๆประเทศเริ่มเก็บแล้วแล้วก็บางประเทศก็ยังดูดูอยู่เพราะว่ามันก็จะมีประเด็นสำคัญสำคัญเช่นอย่าง คริปโตเคอเรนซีเนี่ยถ้าเราได้ยินกันเนี่ยราคามันค่อนข้างสวิงบ่อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปเก็บภาษีจากรายได้จากกำไรเนี่ย นั่นหมายความว่า คุณคงต้องดูให้ดีอ่ะคือมันไม่มีทางที่เขาจะได้ตลอดมันต้องมีวันที่แบบ ราคามันดิ่งลงอ่ะแล้วจะ offset ในเรื่อง ความเสียหายหรือ loss ตรงเนี้ยได้ยังไงด้วยอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่ที่รัฐเนี่ยคงจะต้องดูให้ดีอันนี้คือตัวแรกที่น่าจะน่าจะมาในหลายๆประเทศนะคะกับอีกตัวหนึ่งตัวนี้เราพูดถึงกันมาสักพักแล้วแหละน่าจะก่อนตัว ภาษีคริปโตก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ Digital Service Tax ก็จะเป็นภาษีการบริการ ดิจิทัลประมาณนั้นนะคะ ภาษีตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นภาษีที่ รัฐเองเนี่ยจัดเก็บจาก การให้จากจากผู้ให้บริการสินค้าดิจิทัลทั้งหลายทั้งแหล่ทั่วโลกเลย เช่นพวกเราน่าจะเคยได้ยินกัน Facebook Google เอ่อ TikTok Spotify อะไรอีกล่ะ Amazon อะไรต่างๆนานาพวกเนี้ยซึ่งทำรายได้เยอะมากเลยนะคะ ภาษีตรงนี้หลักๆเลยบริษัทพวกนี้เนี่ยถามว่าเขาทำยังไงก็ เขาก็เก็บข้อมูลจากผู้ใช้บริการของเขาอะแล้วก็เอาข้อมูลตัวนี้ ไปขายในลักษณะของการขึ้นโฆษณาต่างๆให้มันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเราเนาะแล้วก็เลยได้รายได้มาซึ่งส่วนนี้นะคะ รัฐเองเนี่ย หลายๆประเทศหลายๆที่เนี่ยมีการจัดเก็บภาษีตัวนี้แล้วแต่วิธีการจัดเก็บของรัฐเนี่ยแตกต่างกันไป บางประเทศซึ่งเป็นส่วนน้อย อาจจะจัดเก็บในรูปของภาษีทางตรงก็คือ direct tax เก็บจากบริการดิจิทัลตัวนี้บนแพลตฟอร์มโดยตรงเนาะ แต่ส่วนใหญ่ที่ใช้กันเนี่ยมักจะเป็นการเก็บในรูปแบบของภาษีมูลค่าเพิ่ม นะคะหรือที่เราเรียกว่า value added tax ซึ่งมันเป็นภาษีที่เก็บจาก การขายและบริโภคสินค้าและบริการ อันนี้ก็คือเราใช้บริการเนาะ ก็คือเก็บจากการบริการนั่นเอง อย่างประเทศไทยก็เริ่มเก็บประมาณสัก ค่อนๆปลายปีที่แล้วมั้งคะใช่ไหมประมาณนั้นนะคะซึ่งภาษีตัวนี้เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยจัดเก็บโดยที่กำหนดไว้ว่าถ้าบริษัทนั้นๆเนี่ยมีรายได้เท่านี้เท่านี้เขาจะต้องเสีย แวต ให้กับรัฐบาล เนาะ ข้อดีข้อเสียของมันข้อดีแน่นอนรัฐมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ข้อเสียของมันก็คือพอมันไปเก็บในรูปแบบของภาษีมูลค่าเพิ่มปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผู้ให้บริการก็ผลักภาระตรงนี้ให้กับประชาชน ก็กลายเป็นว่าประชาชนเป็นคนเสียภาษีเหล่านี้แทน นะคะอันนี้ก็เป็นรูปแบบของของ digital tax ที่อาจารย์มองว่าปัจจุบันมันก็เป็น digital economy เพราะฉะนั้นมันมันมัน จะมีเรื่องพวกนี้ขึ้นมาอีกเรื่อยๆแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดเก็บภาษีหรือเปล่าก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้
ในมุมของนักวิชาการทางด้านรัฐศาสตร์ อาจารย์มองว่าภาษีมีความสำคัญอย่างไรครับ
อันนี้ตอบยากเหมือนกันนะไม่รู้สิ่งที่ตอบจะรัฐศาสตร์เปรี้ยๆหรือเปล่านะคะ ตอบแบบนี้แล้วกันว่าจริงๆเนี่ยภาษีเนี่ยเป็นรายได้หลักของรัฐเนาะแล้วก็การเสียภาษีเนี่ยก็ถือเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนก็คือหน้าที่พลเมืองแหละนะคะต่อรัฐนะ ทีนี้เนี่ย ในเรื่องของการภาษีเนี่ย เป็นเครื่องมือสำคัญตัวหนึ่งของของรัฐบาลเลยแหละที่ รัฐเองเนี่ยนอกจากจะเอาไปใช้ในเรื่องของการจัดสินค้าและบริการให้กับประชาชนแล้วเนี่ยรัฐยังสามารถใช้ภาษีเนี่ยเป็นเครื่องมือในเรื่องของเอ่อเช่นการที่ จะหาเสียงให้กับตนเอง อ่าอย่างเช่นการลดภาษีบางอย่างการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภาษีหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะ ส่วนนี้อาจารย์ อยากจะฝากไว้อย่างนี้แล้วกันว่า ในฐานะประชาชนนะคะ เวลาที่เราได้ยินนักการเมืองขายนโยบายในลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกฉันสิเดี๋ยวฉันจะลดภาษีแบบนี้นะเลือกฉันสิเดี๋ยวฉันจะปรับโครงสร้างภาษีให้เป็นแบบนี้นะแบบนี้นะแล้วคุณจ่ายน้อยลงนะ อยากให้หยุดคิดพิจารณาวิเคราะห์สักนิดนึงเนาะเอ่ออย่าเพิ่งแบบว่ากระโดดเข้าไปกระโจนเข้าไปแล้วก็เลือกเขาเพราะว่าดีใจว่าเดี๋ยวเราจะได้จ่ายภาษีน้อยลง อะไรแบบนี้นะคะทำไมถึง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 อยากให้หยุดคิดให้ดีสักนิดนึง เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องแบบนี้มันมี trade off ถูกไหมมันมี trade off การที่เราตัดสินใจเลือก นโยบายของเขาแบบนี้นั่นหมายความว่ารัฐเองจะจัดเก็บภาษีได้น้อยลงและเงินภาษีนั้นเนี่ยก็ไปใช้ในเรื่องของการจัดสินค้าและบริการต่างๆให้กับประชาชน จัดเก็บภาษีได้น้อยลงรายได้น้อยลงรายได้น้อยลงนั่นหมายความว่า ความเพียงพอของบริการสาธารณะคุณภาพของบริการสาธารณะบางอย่างก็อาจจะลดลงได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอยากให้หยุดคิดในส่วนนี้ให้ดีก่อนก่อนที่จะ ตัดสินใจเลือก นโยบายแบบนี้ค่ะ
อาจารย์มองว่าในอนาคตการมองเรื่องภาษีจะเปลี่ยนไปไหมครับ เช่นการมองภาษีในแง่ของนวัตกรรมมากขึ้น อย่างกรณีของภาษีสรรพสามิตซึ่งแต่เดิมเป็นภาษีบาป แต่ปัจจุบันมองเป็นเรื่องของ well-being มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเรื่องของภาษีน้ำตาลอะไรพวกนี้ครับ ในต่างประเทศมีประเด็นแบบนี้หรือว่ามีกรณีแบบนี้ไหมครับอาจารย์
อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ อาจารย์มองว่า มันไม่ใช่นวัตกรรม แต่อาจารย์มองว่าเป็นการให้เหตุผลของภาครัฐในการจัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้น มากกว่า นะก็คือพูดง่ายๆว่าหน้าที่รัฐอ่ะก็คือจัดหารายได้แหละรายได้หลักก็คือภาษีแหละทีเนี้ยไอ้เรื่องของการให้เหตุผลต่างๆนานา นั่นก็คือการที่เขาให้เหตุผลเพื่อที่เขาจะสามารถจัดเก็บจัดหารายได้ได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ในการจัดเก็บหรือจัดหารายได้ได้เพิ่มขึ้นนั้นเนี่ยก็เป็นไปตามความเหมาะสมของบริบททางเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมสุขภาวะของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ไม่อาจารย์รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นนวัตกรรมใหม่แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ รัฐเนี่ยมองหาลู่ทางในการหารายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า เราก็จะช่วงหลังๆเราก็จะเห็นภาษีอะไรที่แบบหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ จัดเก็บได้มากจัดเก็บได้น้อยเนี่ยตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าพอช่วงหลังๆเนี่ยถ้ารัฐเนี่ยไปเล่นกับภาษีตัวใหญ่ๆอย่างเดียวยกตัวอย่างเช่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเงินได้นิติบุคคลหรือภาษีมูลค่าเพิ่มหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันอาจจะกระทบต่อคนส่วนใหญ่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเอ่อการโดน complain การโดนวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรก็จะเยอะขึ้นดังนั้นมันก็จะมีการ คิดค้นในเรื่องของเอ่อการจัดเก็บภาษี อื่นๆขึ้นมาซึ่งเอ่อเป็นลักษณะของภาษีที่มันมีฐานภาษีที่แคบลงก็คือคนเสียภาษีเนี่ยจำนวนน้อยลงเพื่อป้องกันการโดนด่า <laughs> เนาะ มากขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะเพราะฉะนั้นฉันไม่ได้มองว่าเป็นนวัตกรรมแต่ฉันมองว่ามันเป็นการ ให้เหตุผลของรัฐมากกว่าเพื่อที่จะจัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้น
สำหรับคำถามสุดท้ายครับอาจารย์ ผมขอย้อนไปที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการคนละครึ่ง เฟสสี่เนี่ย ซึ่งกลุ่มร้านค้าหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่โดนรัฐเรียกเก็บภาษีจากการเข้าร่วมโครงการ ทำให้ร้านค้าบางส่วนเนี่ยไม่ยอมเข้าร่วมโครงการในในเฟสใหม่นะครับ อาจารย์มองว่าประเด็นนี้เป็นอย่างไรครับ
เอ่ออาจารย์มองว่าถ้าคุณหารายได้ได้หน้าที่คุณคือต้องเสียภาษี เพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะที่ยังไม่มีคนละครึ่งอะถ้าคุณหารายได้ได้แม้แต่กระทั่งคุณทำงานพาร์ทไทม์หรืออะไรใดๆก็ตามเนี่ย เอ่อคุณก็ต้องยื่นภาษีเนื่องจากว่าคุณมีรายได้เพียงแต่ว่าเอ่อพ่อค้าแม่ค้าอาจจะไม่ได้เคยชิน คือเขาไม่เคยทำกับในส่วนนี้ค่ะทำให้พอมันมีตรงนี้ขึ้นมาซึ่งก็เป็นแคมอาจารย์มองว่ารัฐฉลาดนะในที่นี้ฉลาดในแง่ที่ว่า จากโครงการเหล่านี้ที่เกิดขึ้นมาคนละครึ่งหรือใดๆก็ตามอะค่ะทำให้รัฐเองเนี่ยได้ Database ได้ Big Data เลย ในเรื่องของผู้ประกอบการต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะเคยหลบเลี่ยงการเสียภาษีหรืออะไรพวกเนี้ย ให้เข้ามาอยู่ในฐานระบบข้อมูลของรัฐแล้วก็เสียภาษีอย่างถูกต้อง เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเงินภาษีอะค่ะมันก็เอาไปใช้ในเรื่องของการจัดสินค้าและบริการสาธารณะซึ่งตัวเขาเองอะก็ได้รับเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามอาจารย์ในมุมมองของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มองว่ามันก็มันก็ fair enough อะมันก็เป็นธรรมที่ที่เขาจำเป็นที่จะต้องเสียภาษี เนาะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศิกานต์ อิสระชัยยศมากครับ ผมว่าเรื่องของภาษีเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงที่สำคัญในแง่มุมทางด้านรัฐศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการกระจายอำนาจทั้งทางการเมืองและทางการคลังไปยังท้องถิ่น การเลือกตั้งที่ประชาชนต้องคำนึงถึงนโยบาย และการใช้ภาษีของเราที่จะคุ้มค่าไปกับการจัดการสินค้าและบริการสาธารณะในอนาคตให้ดียิ่งขึ้นครับ สุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังเห็นว่าพอดแคสต์ของเราพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนสนิทคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานฟังกันได้นะครับ หรือกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆของพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ท่านสามารถรับฟังเนื้อหาดีๆจากศูนย์วิจัยดิเรกชัยนามได้ทาง Direk Podcast ผ่านช่องทาง SoundCloud และ Spotify รวมทั้งยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและสาระดีๆจากพวกเราได้ทาง Facebook ดิเรกชัยนาม Research Center